ไหนใครโดนตัดโคงไอ้ปั้นบ่ ตึงตัดขนให้ใช่ไหม อยู่หนาบ่ตัดออกให้ปั้นเนี่ย เป็นอีนางนั่นน่ะ
มันสบายท่านบอก มันตกกระโปกบอกว่าน่ะออกมันเด็ดขี้ตมมาสั่นให้เบิ่งหน้ากันไหนตึงวัดหน้าให้บ่ไหลเลยนี่
หน้ามันยังรกอยู่นี่เนี่ยตัดได้แต่หัวโผกโปกนี่นี่ ตัดได้แต่ตรงหัวโปกนี่ จุขาก็บ่ตัดออกให้น่ะ
เห็นบ่นั่นยังเหยียบขี้ตมน่ะ
ไถของเล่นปั้นอยู่ไถ ไอ้ตึงได้หยังไม่กินปั้นทาอยู่เฮียนนอนทาตั้งเบิดคำตั้งมามาเทือ โอ้ยพ่อป่านตะกินเนี่ยผู้อื่นลักกิน อืม ให้มึงกันน่ะ โอ้ ไอ้ตึงฝีมือเลยตึงเลย เป็นหอยกันไกลเลย
หางก็บ่ตัดล่ะ
ฮะ หางทำไมไม่ตัดออกนี่ เป็นพุ่มอยู่นี่
มานอนเฝ้ากันทั้งหลายอยู่ครัวนี่เดี๋ยวก็ร้องเหยียบเด้นี่แม่ ย่านฟ้าแต่ว่าจะตึงว่าฟ้าเหลี่ยมละย่านฟ้า โอ้ยอีโง่ยปั้นนี่แม่ นี่ตึงตัดขนหางออกเด้อหนีเอาจงไว้ ขนหางขนขาเนี่ยเดี๋ยวอยู่นาได้จะจัดการเอง จัดการให้มันเองอยู่หน้าเนี่ยมันไม่ให้ตัดหรอก ครับเดี๋ยวจะปอกมาใหม่ครับ ปอกมาใหม่แล้วแม่ว่าจะต้มอีกจักหน่อยอุ่น พอต้มแต่หมู่บ้านครับผมฝากให้ลอง ทีนี้ปิ้งซีนแห้ง แมงดาสิปนปนยังแม่ ปนกบครับ ปนกบกับต้มหน่อไม้มัน ตัวฝีมือได้ตึง ปนกบ ปอกหน่อไม้แม่ก่อน เอามีดปอกเก้ามือปอกไหนมันเดี๋ยวไว้แม่ ฮะ หาเครื่องจังปอกสิได้บ่ ปอกง่ายตัวนี้เพิ่นหน่อไม้อิหยังนี่แม่
มันบง
บงหยังคือหน่อใหญ่แท้ หึ
บงไง
บงใหญ่
เป็นบ่จะให้กลาง
อืม จุ่มลำไม่ใหญ่บ่
น้ำใช้
ปอกหน่อไม้ต้องเอาตรงอ่อนๆมันไว้พอมันยังสวยงามนี่รอนี่ไว้นำ ถ้าเราเอาออกเบิดเลยมันสิเป็นขุ่นหลุนสั้นๆส่ำนี้ พวกเกี้ยพวกนี้มันสิเหี่ยเบิดสิบ่แซ่บ วิธีปอกหน่อไม้ ครับหน่อไม้บง กับป่นแซ่บแน่นอน เดี๋ยวว่าต้มกินน้ำพริกกะปิก็แซ่บ ไว้เฮ็ดน้ำพริกกะปิดูแม่ถ้าหน่อไม้เหลือเดี๋ยวสิเฮ็ดครับมื้อ เฮ็ดแป๊บเดียวแม่กินทอดไข่พร้อม ที่ปอกปอกไปตาม กาบมันที่สลับกันครับ อาทิตย์นี้สิ ซ้ายเรื่องที่นี้อาทิตย์นี้มันสิมีทางขวา ที่สวนกันไปสวนกันมา ต้องให้เหลือหยอดๆมันไว้ ที่สวยงามแล้วมันก็กินได้อยู่ เดี๋ยวปอกต่อ เบิ่งแม่ เบิ่งกบแม่ก่อนปอกเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาครับอาทิตย์นึงกินมันยังกินง่าย พาสี่ส่วน เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว ครับเดี๋ยวต้มลวกอีกอุ่น เดี๋ยววิธีแม่เฮ็ดป่นกบ เริ่มแรกเลยมื้อนี้ คั่วกบเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็เป็นปลาแดกลงอาทิตย์ใส่แต่น้ำมันบ่แม่ที่แรก ปลาแดกลง แดกคือหอม ตอนลงก็ได้บ่แม่
ก็ตอนลงน่ะต้ม
มันจะเปื่อยเอง
เดี๋ยวน้ำมันลง
น้ำปลานิดนึง
พอแล้ว
นี่
ต้มอืม
ไม่ใส่ผงชูรสบ่
เนี่ย น้ำป่นลงไป
งานปนลงไปครับ
โอ้ยนางมึงจังลูกหลานนะย่านยังจ้อยลอยเดี๋ยวอ่ะ
ถึงข้างไฟ
โอ้ย
ย่านเสียงฟ้าผมเดี๋ยวเบิ่งฟ้า
คือจอยเถอะวะ
ตัดโค้งออกตัวจอยแวบเลย
คือจอยเถอะว่าแมว แมวจอย อืมแมวจอย
นี่พา มาใหม่ต่อ
เอาให้ผ้าเดี๋ยวมาลงหม้อ
โอเคโอเค
แม่สิ ต้มมันนี่
ครับอีกหนึ่งเมนูครับ ตำเห็ด เดี๋ยวตำเห็ดให้เบิ่งครับว่าซุปเห็ด ตากก่อนตัว มันคือเห็ดไข่แม่นบ่แม่ บ่แม่นบ่ ไข่กันนี่คือบ่
เห็ดไข่มันเป็นสิ
เห็ดไข่หอมห่วยๆบ่
อืม มันเป็นเห็ดโคกเห็ดข่าเห็ด เห็ดกอขาว
เห็ดกอขาวเลย วิธีล้างเห็ดแบบแม่นี่ดมมันพร้อม หอมอยู่บ่
มันก็หอมอยู่ มันบ่หอมคือเห็ดไข่
เห็ดเห็ดไข่เอามาตำได้ด้วย
โอ้
อ้วนเขาพี่ <coughs> อ้วนใหม่เนาะ
มาก็สูงมากเลย
นี่ครับ ต้มกบอยู่ช่วงนี้กับน้ำปลาแดกกับน้ำปลานิดนึง ต้มหน่อไม้เสร็จเรียบร้อย กินกับป่นกบ กับตำเห็ด แซ่บๆครับผม เดี๋ยวสิมีมะขอกินกับป่นพร้อม ป่นกบ ผักบุ้ง แข่งกินกับป่นพร้อม ตำเห็ดต้องใส่ผักหอมครับเลยเอาผักหอมบัวมานำ ปิ้งมาที่ เดี๋ยวสิปิ้งหอม กระเทียมใส่อยู่บ่แม่ใส่หอมแดงเนาะใส่หัว สองหัว สองหัวครับ เดี๋ยวนี่ถือเอาแนวตั้งกล้องมันไปใช้ซ้ำ
หมอ วางเที่ยงของนี้
ยีพริก เฮ็ดนี่สิแม่ใส่เหล็กปิ้งเลยบ่
อืม
อันนี้กี้เห็นนั่นแน่ มีหอมทางนั้นแน่นี่เผาเลยบ่แม่
ไฟทั้งก้นเตาเขาคนละ หอมจัง
บ่ ข้างก้นเตาเลยแม่ว่า
ที่ให้สิเท่าทั้งไต
แบบคลาสสิกบ้านๆเฮาครับ เอาไฟเตาเดียวเราต้องเฮ็ด เอาหอมตั้งแต่เลย ทำเฮ็ดครับ แซ่บ เดี๋ยวมันก็ฮ้อนเอง แม่กี้พริก โอ้ยที่เป๊ไปแล้วปั่นสนใจบอกว่าลุกอยู่
บ่บอกว่าไป
ลุกฟังเสียงเขาเฮากันอยู่
โอ้ยนักเลงปั้นนี่นักเลงต่อปั้นไม่ออกไปกับเขาหุ่น
บอกไม่ไปดอกแม่จะให้
ว่า ธรรมดาแล่นออกก่อนหมู่พุ่นเด้อนี่ โอ้ยเขาฮ้อนกันอยู่พุ่น
อย่าไปเหยียบ อืม อืม ทำที่ดูไม่แห้งหอมหนู นี่ค่ะ
นี่ห่อหนึ่งมันหลายบ่แม่
โอ้ยหลายแล้วล่ะตรงนี้ก็ต้องเขาจะกินหลายเลย
เรียบร้อย แซ่บแน่นอน หน่อไม้บงใหญ่ครับ หน่อไม้ธรรมชาติ อันนี้สิเอาไปจี้ครับไปปิ้งตำ ตำเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมมื้อนี้ ตอนนี้แม่กำลังจี้พริก เดี๋ยวสิเอาไฟมาติดให้แม่ยังจั่งเห็นหน้างาม จี้แมงดาพร้อมบ่แม่ กบฟดบกบกแล้ว หอมแดงได้ไหมพวกพริกหอมแดงเนี่ยนะ
ที่เคย
มันใหญ่กว่านั้นบ่ จังสีหวานๆหอมแดงหอมแซ่บไปเด้อ แมงดากี่แล้วมัน
กินแล้ว
แมงดาหอมบ่ล่ะแม่
เดี๋ยวโอ้โหหอมมันหอมมันโดน
แกะเบิ่งปีกดมเบิ่งตัว
ที่จริงแล้วก็หอมอยู่แต่เก่า มันมีตู้เย็นโดนแล้ว
กบมันเปื่อยบ่แม่กบ
หมดแล้วมันสุก ถ้าเดี๋ยวมันสิสุกแล้ว
โอนสี่โตครับรอบ
ว่าแต่มันฟดมันก็สุกแล้ว ถ้าก็ไปได้นอน
ธรรมชาติ เดี๋ยวสิย่างให้แม่ เดี๋ยวสิพริกให้ แม่เอามาต้มกบไปแล้ว ปิ้งซะก่อนครับจั่งสิ ตำได้ให้มันหอมก่อน คนแม่คน เบิ่งแม่คนกบไปนำแล้วผมสิย่างเห็ด ว้า ร้อนมากๆเลย มันแตกมันแตก แมงดาลงก่อน ครับแม่
แมงดามันแบบ
บ่หอมซ้ำ หอมอยู่บ่แม่
หอมอยู่นะหอมหอม ตัวนี้ก็หอม
เฮ็ดอันนี้มันย่างแห้งอยู่บ่แม่มันก็เป็นเปียกๆ
พริกไปไม่ใส่ก็ใส่แต่พริกมันบ่หอมได้ว่าพริก มันพริกแล้ว
มันเป็นอิหยังบุ
ก็พอสุกแล้วนะ สุกแล้ว บ่สุกมัน ยังท้อง
มันสุกมันยัง
อืม เป็นยิงพวก ต้มไข่อ่องๆ
แตกปูดว่ะ โอ้หอมหอม
สิกินได้บ่
อืม หอมแมงดาหินหินเลย ตำแมงดาก็พริกก่อน กบ
มันโป่งดีเลยเนาะ ยุงกัดขา
ท่านนอนสลบอยู่ข้างนั้นนะเนี่ยนะ เหี่ยวมาแล้วเฮ้ย เดินยุบเลี้ยวหาพ่อม
นอนลงลูกนอนลงตัวลูก
ปั้นโดนหลอก
พริกเห็ดครับพี่ ทำได้แล้ว เป็นน้ำใช่ไหม
อืมเป็นน้ำตัวน้ำข้างล่าง
อุ้ย ตกไปแล้วชิ้นหนึ่ง
สร้างหัวมันหลาย
เดี๋ยวมันเป็นเศษมันก็เลยตก ใส่กบมาถ่ายรูปกันได้ไหม ถ่ายรูปกบก่อน
ตามไปคุยกันไว้แล้วมันถูกทุกคนมันกลาง
บอก แม่ว่าจะเพิ่งพลิกเร็วไหล
มันสีเหี่ยวๆใช่ไหม
นี่ครับเบิ่งโอนกบต่อ
หอมแมงดา
หอมอีหลี มันสี่ตัวของยานสามตัว
โอ้ยตัวกบนะ
หอมบ่แม่
บ่
หึ
บ่
พอใส่บ่
บ่ใส่ติด ตัดกินแมงดา
โอ้
ใส่แมงดาแล้วก็บ่ได้ใส่หอม
ใส่แมงดาแล้วหามใส่ผักหอมสิบ่ได้กินแมงดา
อืม อืม ล้างเงียบปลาแดกออก
พริกก็ต้องจี้หอมโอ้ยแซ่บคัก
อื้อบ่ทันกินก็แซ่บแล้ว
หอมแมงดาคักเนาะ
บ้านนอกมันเด้อเขาสิแซ่บ
ฮะ ลูกมันแม่ที่นี่
บ่แม่นบ้านนอกเขาบ่แซ่บนำเด้
เห็นลงเห็นมันเละไหมล่ะเดี๋ยว เอามือออก
อืม
อีกภาพหนึ่ง ภาพหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวหมด
ตำมัน
เอา
ภาคหนึ่งเขาก็เบิ่งก็งาม
สุดลงไปครับไปที่นี่
มันเข้ม
ชิมเบิ่งน้ำต้มซะก่อนเข้มดูไหม
บ่
ถ้าบ่เข้มเฮา ถ้ามันเข้มนี่ใส่แต่น้ำต้มก็แล้วเล่นบ่บ่ต้องใส่น้ำปลา น้ำปลาลงไปนิดนึง โอ้โหหอมแมงดาครับ กับพริกจี หยอดหมากเลย แต่มันมุนได้ไหม
มันไหลบ่ได้คุย
แล้ว อันนี้ต้องเฮ็ดให้มันน้ำขึ้นมาให้มันทั่วหน่อย กระทาให้ก้างปลาแดกมันลงข้างล่างเลยครับ จังเทลง การก้างปลาแดกอยู่ในนี้มันตกลงไปน้ำ เรียบร้อย ป่นกบ ใส่แมงดา เดี๋ยวแม่ให้รูปนะให้รูปนะ ถ่ายรูปในปกจังคลาสสิก ไปที่เฮ็ดไปแม่ไป นี่มือถ่ายครับปิ้งซีน ซีนแห้งง่วงบ่แม่
อืม ไปซื้อมาป้อนแสบ
แต่เป็นบ่มากเทีย
แสบ แพง
ซื้อมาใหม่ตัว ครับเสร็จแล้ว หนึ่งเมนูครับป่นกบ ใส่แมงดา บ่ต้องใส่ผักหอมครับเดี๋ยวแมงดาสิบ่หอม แล้วก็กินกับต้มหน่อไม้ บงใหญ่ เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้
ที่แต่ดอกง่ายๆ ยามสุกแล้วเหลือแต่เหี่ยวลง
<laughs> แม่ว่าตอนปิ้งอยู่ดอกใหญ่
นิดเดียว
สุกแล้ว เหี่ยวลง พริกจี้ครับตอนนี้พริกนี่ย่างมาก แจ่วเห็ดตำเห็ด ส้มเห็ด แล้วแต่สิเอิ้น ถ้าเป็นเห็ดตะไคร้ย่างมาแล้วสิหอมคัก แกงหอมแดงแม่ก่อน ลืมใส่หอมแดงเลย ใส่หอมแดงนำเลย ใส่ ใส่สองหัว ไม่ใช่ถึงแซ่บอยู่แล้ว หอมแดงลงไป ใส่เห็ดลงไปครับ เดี๋ยวเบิ่งนอนบ่แม่คือพี่เบิ่งก่อน
เรียกว่ากี่ก็คือ
ผีกือ ผีกือเขามาอยู่ในนี่บ่
แต่โบราณแต่โบราณ คือคือน้อย
กินได้เขามันได้ผีกือ
แต่ป่นเห็ดตะไคร้เขาต้องเสก
เสกเบิ่งก่อน
อยู่ขามัน
มันจะอยู่ในขา
อืม มันนี่ ปลอดภัย นี่คือกินมันก็ต้องบ่เบีย
ผีกือเบียร์บ่แม่
ไปคือมันเป็นวัดบ่เบีย
ที่เช็คแม่ว่าต้องบีเบิ่งขามัน ถ้ามันมีอยู่ในขามันแสดงว่าปลอดภัย
มันมีหมดมีแมงสกปรก
หอมกะทิ
นี่คือนะ
โอ้เกือบไหม เกือบปิ้งซีนไหม เห็ดกอขาว มาตำก็ได้ครับเห็ดกอ หอม
หอมเห็ดเนาะ
แซ่บมากเลย
ตำแบบไหนบ่แซ่บ
ซุปเห็ด ตำแหลกหลายบ่แซ่บเนี่ยว่าตำพอดี หืดบ่รู้ มันสิไหม้ ปลาแดก แดกทัพพีหนึ่งบ่แม่ สิบ่เค็มพอดีบ่
คือ
ชูรส
น้ำข้นน้ำปลาไม่ชอบใช่
โอ้ยหอมปิ้งซี้น ปลาบ่แม่ ชูรสอีกนิดนึงพออยู่บ่
นี่ทั้งเหนียวเขา พริกเขา
ไฟแห้ง มันยังอยู่ โอ้ใส่ต้นหอมครับมีต้นหอมอยู่
อืม
หอมมาก
แซ่บบ่หอมมากหอมมาก
หอมเห็ด ด่างมาตำ เห็นไหมแม่
แซ่บ
โอเคเอามาถ่ายรูปถ่ายรูป ตักเลยแม่ตักเลย
นี่บ่
เสร็จเรียบร้อยครับหน้าตา
ไข่ เฮ็ดไข่ป่นมันสิหวานเฮ็ดไข่เฮ็ดอันนี้มันก็มันเนาะ เฮ็ดปลา
ไปซิมไอ้เบิ่งมือดำไปที่ปิ้ง ปิ้งหีบปิ้งซีนงาน งามเหรอแม่ปิ้งซีนกันเลย
เอามา กินข้าวไฟ
เรียบร้อยครับไปกินครับอาทิตย์นี้
เอาใหม่มือบ่
บัวว่ามันหวานดอนมีดำมันดำ
ฮ้อน
<laughs> ดำ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปครับเราเบิ่งตอนกินครับอาทิตย์นี้ แซ่บทั้งนั้นเลยกับข้าวมื้อนี้ สุดยอด ทั้งป่นทั้งซุป